สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะที่ติดตามช่องไปกับโก้กล้วยแดงอินโดนะคะ ซึ่งปีใหม่นี้ก็เหมือนเดิมค่ะยังคงอวยพรให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ ครอบครัว มีความสุขตลอดทั้งปีเสือนะคะ มีหลายคนเดินมาที่ฟาร์มเรานะในช่วงปีใหม่ เขาบอกว่าหมอทักนะคะน่าจะเป็นหมอดูนะคะทักว่าจะต้องปีเสือเนี่ยจะต้องมี สีแดงไว้ในบ้านนะคะก็มาหลายเจ้าอยู่นะคะไม่รู้ว่าร่ำรวยหรือยังตั้งแต่เอากล้วยไปนะคะ ก็ลองดูนะคะชีวิตก็ต้องดิ้นรนสู้ต่อไปแล้วก็ปี65ปีเสือนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราก็ต้องระวังโควิดเช่นเคยค่ะ วันนี้คอนเทนต์ที่ฟาร์มเรานอกจากจะมาอวยชัยอวยพรให้แล้วก็อยากจะพามาชมสวนอันนี้นี่ ห่างกันแค่ประมาณ7วันเองนะคะแตกหน่อเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วเราก็จะมาบอกเทคนิคการเลี้ยงกล้วยแดงอินโด มันเลี้ยงง่ายมากนะคะเลี้ยงง่ายเลี้ยงอย่างไรนะคะ ก็คือทำต้นแม่ให้แข็งแรงถ้าต้นแม่แข็งแรงแล้วลูกๆก็จะแข็งแรงเองนะคะต้นนี้เป็นของแม่ทรัพย์ดวงธรรมนะคะเป็นลูกเลยนะคะแต่ตอนนี้เป็นต้นแม่อย่างสวยงามเลย ให้ได้เห็นกันนะคะว่างามขนาดไหนนะคะ งามชนิดแบบ แดง แดงเหมือนแม่เลยอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นแม่อันนี้แค่ต้นลูกนะคะที่เราแยกออกมาแรกๆนะคะก็เดี๋ยวไปดูต้นแม่กันนะคะว่าเป็นอย่างไร อันนี้คือต้นแม่นะคะต้นแม่ของแม่ทรัพย์ดวงธรรมค่ะที่เราได้แยกไปเมื่อสักครู่นี้ได้พาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะที่เป็น ลูกที่เราแยกไป ด้วยความแบบต้นใหญ่เขามองว่าไม่ใช่ลูกแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะเพียง7วันเท่านั้นที่ ไม่ได้มาดูรายละเอียดนะคะก่อนปีใหม่กอนี้ถ้าหากหลายคนได้ดูจากคลิปแม่ทรัพย์ดวงธรรมเราได้แยก หน่อไปแล้วนะคะแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาอย่างงามเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นค่อนข้างที่จะ สวยงามนะคะสวยงามมากๆแล้วก็เราได้เห็น การแตกหน่อเร็วมากนะคะแต่ว่าสีหรือว่าลาย แบบเนี้ย ยังไม่มีอยู่ในหลายหลายฟาร์มนะคะ หลายคนอยากได้อยู่ แต่ด้วยยังไม่มีนะคะ เป็นลายค่อนข้างที่จะ แปลกนะคะ สวยงามนะคะ เป็นทั้งแบบเนื้อวากิวนะคะ คือถ้าหากสังเกตใบนี้กับใบมาใหม่ คือความงามมันเริ่มจะมาแล้ว ก็คือสีเขียวค่อนข้างที่จะเยอะ สังเกตดูนะคะ มันก็จะไล่ตามสีไป ออกมาประมาณนี้ก็จะแดงจัดเนื้อละเอียดอยู่ ตรงนั้นก็จะออกเขียว แต่ว่ามันก็จะสวยสวยแตกต่างกันนะคะ ดูสิคะ งามนะคะ ค่อนข้างที่จะสมกับคำว่า เป็นต้นแม่ของฟาร์มแมวดิ้นตายฟาร์มเลยนะคะ เขาสวยมาก สวยมากจริงๆ ก็ใครที่ยังไม่มีอยู่ในบ้านนะคะ หรือใครมีแล้วมองว่า เอ๊ะ การเลี้ยงจะเลี้ยงอย่างไรให้งามได้นะคะ เลี้ยงอย่างไรให้มันออกหน่อนะคะ ก็เข้ามาดูคลิปของเราได้ค่ะ หลายๆคลิปก็จะ เล่าเรื่องราวการแตกหน่อ ตอนนี้ เราการันตีว่าเราค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่าย แล้วก็รับมือค่อนข้างที่จะได้ดีแล้ว ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ป่วยเหมือนกันค่ะ แต่ตอนนี้ดีละไม่ป่วยละนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ โอเคอย่างมากๆเลยนะคะ ความแตกหน่อ ที่เราเห็นก่อนปีใหม่ยังไม่ได้เยอะ แล้วก็ไม่ได้งามขนาดนี้ตอนนี้อย่างงามแล้วค่ะ ดูง่ายๆนะคะว่ากล้วยแดงอินโดจะไปได้ดีหรือไปได้ไม่ดีดูจาก ใบที่เขาพร้อมแตกเมื่อไหร่ก็ตามหน่อถ้ามันมาใบก็จะไปด้วยนะคะ ไปก็คือไปในทิศทางที่ดีนะคะ ตรงนี้ค่ะ ต้นนี้ค่อนข้างที่จะไปเร็วเหมือนกันนะคะ ด้วยความเป็นหน่อ ซึ่งเขาให้หน่อหนึ่งหน่อ แต่ว่าความพุ่งของหน่อก็เร็วเหมือนกันนะคะ ถ้าออกหน่อเยอะเราก็ใส่พวก แคปซูลเจ้าเก่งเยอะหน่อยนะคะ ก็ถ้าแตกหน่อไม่เยอะนะคะ ก็ดินเทพนะคะ ดินเทพของ หมอโก้นะคะ ฟาร์มแมวดิ้นตายก็ไม่ต้องเยอะ มากนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเราประเมินเองก็แล้วกันนะคะ มากน้อยลักษณะต้นในแต่ละคนแตกต่างกันนะคะ ก็ใช้ประสบการณ์จากประสบการณ์ของเราก็คือ นะคะ ถ้าแตกหน่อมากก็ต้องบำรุงทั้งต้นแม่แล้วก็ลูกให้มากนะคะ ไม่เสียดายค่ะ เจ้าเก่งนาโนนี้ไม่เสียดายก็คือใส่ได้ใส่เพราะว่าเจออิทธิฤทธิ์ของเขาอย่างที่ ทุกคนได้ติดตามฟาร์มเรานะคะ เราจะใช้ให้ได้เห็นการใช้อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ฟาร์มด้านนี้ก็ค่อนข้างที่จะแน่นแล้วนะคะ ก็ จะขยายต่ออยู่ค่ะ นะคะ ก็จะเตรียมขยายเพื่อที่จะให้ได้ มีกล้วยที่เป็นต้นแม่จำนวนมากนะคะ อันนี้ เราก็ยังให้ฝากไว้ที่ฟาร์มอยู่นะคะ บางคนจ่ายตังค์แล้วนะคะ โดนหมอดูทักบอกว่าให้เอาของที่เป็นสีแดงเข้าตอนหลังปีใหม่ก็รีบมาเอาได้แล้วนะคะ ตอนนี้ เราได้ให้ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไส้เดือนนะคะ แล้วก็ดินเทพ นะคะ ที่เป็นเหมือนกับ อาหารเสริมนะคะ เพื่อที่จะปลดปล่อยสารสำคัญ จากปุ๋ยลงสู่ดินได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ใช้กันอยู่นะคะ ก็ลองมาติดต่อสอบถามเราได้หรือว่าใครใช้ไปแล้วเป็นอย่างไรมาบ้างนะคะ ก็แจ้งมาบอกกันหน่อยนะจ๊ะ ดูสิคะสีของเขาค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะ จะเป็นรูปแบบต่างๆก็สวยงาม อันนี้ก็ เหมือนอยากออกมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ บางคนเอาแดงไปเลี้ยงแต่ทำไมเป็นเขียวนะคะ เป็นไปได้ไหม คือตามจริงฟาร์มเราอยากจะให้มันออกเขียวมากกว่าแดงนะคะ คิดว่าต้นนี้ก็รอลุ้นนะคะว่าจะได้เขียวนำหรือว่าแดงนำนะคะ ทั่วไปก็จะเห็นลายต่างๆ ก็จะเป็นแดงนำนะคะ ยังไม่มีเขียวนำเท่าไหร่ เขียวนำเนี่ยก็ราคาก็นำเหมือนกันนะคะ จากที่เราเห็นจากมีการประมูลกันนะคะ นี่ก็ใบค่อนข้างที่จะสวยงาม กรณีเราก็คงจะต้องมาแยกแล้วนะคะ ดูจากหน้า ด้านหน้าด้านหลังก็ค่อนข้างที่จะ ต้องแยกแล้วล่ะค่ะนะคะ ความสวยของเขาก็ number one อยู่นะคะ ต้นนี้ ก็สวยนะคะ ถ้าต้นสวยเราจะเห็นถึงความอ้วนของต้นนะคะ แล้วก็การแตกที่ใบ ค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะ อันนี้ ต้องขยันพรวนดินด้วยนะคะ แต่ เราไม่ได้พรวนบ่อยเพราะอะไรทราบไหมคะ เรามีไส้เดือนนะคะ ที่เป็นกองๆอยู่เนี่ย ช่วยในการพรวนดินให้ด้วย ดังนั้นเราไม่ต้องพรวนบ่อยนะคะ แต่ จะต้องพรวนนะคะ จะต้องพรวนเพื่อที่จะเร่งให้แตกหน่อ ในช่วงปีใหม่ 7 วันนี้เราก็ ด้วยความที่หลายงานทั้งงานออกบูธงานขาย แคปซูลนาโนแล้วก็เรื่องของดินเทพนะคะเราไม่มีเวลาทีนี้บอสใหญ่เขาก็เลยมองว่าถ้าหากเราไม่มีเวลาแต่เราอยากได้ผลผลิตที่ดีเราก็เลยลงทุนค่ะก็คือไส้เดือนนะคะ จะเห็นว่ามีไส้เดือนพรวนให้กับเรา ดังนั้นดินเทพของเราที่ปลูกนะคะ นอกจากจะเป็นดินแล้วยังเป็นตัวที่ทำให้ดินมีชีวิตอีกด้วยนะคะก็จะมีไส้เดือนมีอะไรแม้จะเป็นเข่งแบบนี้นะคะก็จะให้ได้เห็นด้วยความสวยงามด้วย ให้ได้เห็นกันหลากหลายมุมเลยนะคะอันนี้ดิฉันเองนั่งอยู่เนาะก็เดี๋ยวอาจจะให้ได้เห็นมุม อีกมุมหนึ่งของฟาร์มนะคะตอนนี้ถ้าหากอยู่ดูในมุมนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มีหน่อทุกต้น <laughs> ต้นเล็กต้นใหญ่ก็คงจะต้องมาแยกกันแล้วนะคะต้นนี้ก็เรียกได้ว่าโหดเหมือนกัน โหดก็คือความเป็นหน่อมันโหดนะคะ มีหน่อใหญ่กี่หน่อเนี่ย2หน่อเล็กอีก2นะคะ ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะคะ คิดว่าเราจะต้องวางงานทุกงานแล้วแหละ นะคะเพื่อที่จะมาแยกอันนี้หน่อนะ <laughs> มันก็แตกได้ดี เห็นไหมคะดังนั้นไม่ยากเลยแต่ต้องทำต้นให้แข็งแรงถ้าต้นแข็งแรงแล้วอย่างอื่นก็จะแข็งแรงตามด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะในช่องไปกับโก้ แล้วก็พยายามให้ได้เห็นในทุกๆมุมของฟาร์มนะคะ ถามว่ายังมีพอที่จะให้ F อยู่ไหมมีค่ะที่ฟาร์มมีนะคะก็ เข้ามาดูได้ นะคะ ปีใหม่ที่ผ่านมาเราก็ค่อนข้างที่จะต้อนรับพี่น้องที่มา เยี่ยมยามถามไถ่ที่ฟาร์มเราเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ ถือว่าขอบคุณนะคะที่มาสวัสดีปีใหม่ ที่มาเยี่ยมถามไถ่กันนะคะก็ขอบคุณมาก ในช่องไปกับโก้เราก็ยังคงติดตามเรื่องราวของเจ้ากล้วยแดงอินโดเหมือนเคยค่ะมาบอกเล่าให้ฟังนะคะผ่านประสบการณ์ของ เราด้วยที่เราได้ดูแลแล้วก็ได้ดูแลแล้วก็ปรับใช้ที่ฟาร์มเราตอนนี้ที่ฟาร์มเราก็จะมีทั้งเจ้าเก่งนะคะซึ่งเป็นแคปซูลนาโนแล้วก็จะมีดินเทพ นะคะของฟาร์มแมวดิ้นตายนะคะเป็นตำรับของหมอโก้นะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะหรือว่าอยากจะ ลองใช้ดินก็ลองได้นะคะเพื่อที่จะให้สีที่สวยงามนะคะสีที่เสถียรแล้วก็ต้นที่ใหญ่อย่างต้นที่เราเห็นอยู่นะคะเป็นลูกของแม่ซับดวงธรรม แม่ซับดวงธรรมคือต้นนี้นะคะดังนั้นต้นก็จะใหญ่เหมือนกัน เพราะว่าเราเร่งปุ๋ยมากด้วยนะคะถ้าออกหน่อก็คือเพิ่มดินเทพนะคะออกหน่อก็คือต้องเพิ่มเจ้าเก่งให้เขาดังนั้น ต้นเราแม้จะออกหน่อมากแต่ความโทรมนะคะก็จะน้อยน้อยอยู่นะคะทำให้ เราต้องขยายโรงเรือนเพิ่มแล้วนะคะเนื่องจากว่า ค่อนข้างที่จะแน่นแล้วนะคะเดี๋ยว ช่วงที่แยกหน่อแล้วก็ขยายโรงเรือนเราก็จะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ มาทักทายกันช่วงปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดทั้งปี 65 ปีเสือนะคะ ถ้าสายมูต้องการสีแดงไว้กลางบ้าน มาที่ฟาร์มเราทักมาได้นะคะสายมูต้องมาแล้วปีเสือต้องมีของแดงหน่อยใครชงก็กระซิบมาเบาๆได้นะคะขอบคุณนะคะ